มีการจอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่หมดนะฮะ โดรนตัวนี้คือใช้แบตเตอรี่ สามพันแปดร้อยหกสิบ โวลต์ ใช้ฉีดพ่น เชื้อเพลิงได้ห้า ห้า ห้าหมื่นลิตร ตอนนี้กัปตันก็กำลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับกำลังถ่าย ควักเอาเครื่องในมา เปลี่ยนใหม่ อ่ะเนี่ยเสียงเสียงพร้อมเสียงพร้อม อ่ะ ดังเก๊กคือแสดงแล้วใช้ได้พร้อม
เนี่ยเนี่ยลองใช้นะเป็นไรเนี่ย
อืม นะดูสังเกต
เขาก่อนเขาถ่ายแบบนี้เฉียวหัวคนถ่ายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวอันนี้คราวนี้ไม่น่าจะพลาด
<laughs> เอาฮะพร้อมครับพร้อม ได้ เปลี่ยนแบตใหม่เพิ่มพลังใหม่เติมน้ำยาใหม่ มีการ นี้เติมน้ำมัน น้ำยาน้ำมานี่ไอเนี้ยมันหวานตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับดูนี่คือมันหวานตรงเนี้ยข้าวโพดที่มันหวาน
อันนี้เป็นเป็นสาเหล้าอันนี้เป็นน้ำขาว
อ่ามัน อ่ามันหวานที่น้ำหวานสาเหล้าน้ำขาวเนี่ย
อันนี้น้ำหมักสาโท
ดูหน้ากัปตันก็รู้ได้ว่า เขาอินขนาดไหนในการ
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยไหมชิมก่อน
เดี๋ยวกินที่ข้าวโพดทีเดียวก็ได้
เนี่ย ข้าวโพดมันเลยเป็นสีขาวอ่ะเนี่ยเพราะไอ้ตัวเนี้ยปกติมันเป็นสีเหลืองไงเอาตัวนี้ใส่ปุ๊บเป็นสีขาวเลยอ่ะ
เออแม่นแล้วเนี่ยก็ อ่า สีขาวเลยก็หวานแช่มเลยอ่า เติมไปแล้ว เสร็จ
เขาเชื่อจริงจะได้ขายไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายก็ <laughs> ก็กัปตันว่ายังไงเขาก็เขาก็ต้องเชื่อกัปตันดิใช่ไหม นะครับตอนนี้ก็เป็นถังที่สองครับ มาดูว่าถังที่สอง การพ่น อ่าไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วอืม
เฮลิคอปเตอร์เฮลิ
อืม
โอ้แบตเสื่อม
ไปแล้ว ไอ้นี่แหละครับไอ้ตัวนี้เขาที่เรียกเรียกว่า ที่มาของแมลงแมลงวันทองคือตัวนี้ ไอ้นี่พ่อมัน ตัวใหญ่หน่อย
พ่อถามว่าโดนแปลงร้อยสอง
มาแปลงพ่อจะตกหลายเตื้อละ
อันนี้คืออะไรเหรอป๊าป๊า เหล้ากับโดนไหนแปลงเลยกันวางนี้เปิ้ลมากินเหล้าแล้วนะเปิ้ลเป็นบุคคลดีเพราะว่าบ่ได้บ่มีคู่กิน
ฮะ ที่มากินนี่มันมีกู้กินรักกินคนเดียวพ่อ
อ่าดูเนี่ย
แม่ อันนี้มันคืออะไรเหรอ
มีกัปตันกัปตันโดนนะเมื่อก่อนเป็นกัปตันตองเนี่ยนี่เป็นกัปตันโดน
แม่ครับ ออกมาลูก
อ่ากัปตันโดน
สองสอง
อืม มาแล้ว
อ่ะน้อง
อืม
พ่นยา
แล้วบินโวยขนาดแล้วมันจะโดนอะไรมันจะโยนกระโพดอะไรน่ะ
คนยาขยะ
พ่นยา
ฮะ
พ่นยา
พ่นหญ้า
พ่นยาหญ้า
อ๋อนี่ยาหญ้ากันเนี่ย
แม่น
เอา ยาหญ้าไม่ถึงปุ๋ยอย่างนั้นเหรอ
เอาราคายาแล้วมันแบบค่า
เป็นอย่างได้
อ๋อมันมันมันรู้สาแล้วมันรู้ว่าตรงไหนเป็นโพดตรงไหนเป็นหญ้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อรักษาตามอาการ อืมมีรหัสว่างั้นเถอะ อ๋อนี่เป็นการพ่นหญ้าฮะเราเข้าใจผิดตั้งนาน อ่าเป็นการพ่นหญ้า หมดแล้วเหรอ